เรามาทำบ้านให้ใหม่ นะครับส่วนพื้นที่ก็ตามพื้นที่ที่เขาที่เดิม เป็นบ้านเรามาสร้าง
พื้นที่เท่ากันเนาะ
ที่เท่ากันบ้าน
เราซื้อตรงนั้นไป
ครับ
แล้วก็มีที่เราเอามาอยู่
ครับ
เขาก็ยังทำงานกับเรา
ครับ
แต่พอใจไหมครับพอใจไหม
พอใจครับโรงงานทำให้เกินความคาดหมายครับผม
เหรอ
ก็ได้บ้านหลังนี้ก็เพราะโรงงานครับผม ถ้าไม่มีบ้านหลังถ้าไม่มีโรงงานผมจะมีบ้านสวยๆอยู่แบบนี้ครับ
เนาะ
ถ้าให้ทำเองก็คงจะไม่มีปัญญาทำครับ
แล้วเราก็ยังคงทำงานกับ โรงงานอยู่
ครับก็จะขอทำตลอดไปครับผมจนกว่าผมจะทำไม่ได้ครับ
ก็เราทำกี่ปีแล้วกับโรงงานครับ
ผมก็ทำมานานแล้วครับผม
เป็น10 ปี
ครับผม งานก็ดีผมได้ทำงานอยู่ที่บ้านเจ้าของได้อยู่ใกล้ลูกใกล้เมียไม่ต้องไปรีบร้อนไปไกลที่ไหน
นั่น ก็ถือว่าเป็นสิ่งดีเนาะ
ครับผม
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
ขณะนี้นะครับเราทุกคนยืนอยู่ที่อำเภอพิมายโรงงานน้ำตาลพิมายจังหวัด
นครราชสีมา
<laughs> นี่ก็ นครราชสีมานะครับ เป็นเมืองที่ถือว่าศักดิ์สิทธิ์ เรามีย่าโม เป็นหญิงกล้าเป็นหญิงแกร่งที่ทำให้โคราชรุ่งเรืองมาณปัจจุบันนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
<laughs> นครราชสีมานั้นเป็นเมืองหวานเพราะมีโรงงานน้ำตาลอยู่ถึง
4 โรง
<laughs> 4 โรงนะฮะ และโรงที่เรายืนอยู่นี้นะครับถือว่าเป็นโรงหีบอ้อยและโรงน้ำตาลที่ถือว่าใหญ่ใช่ไหมครับ
ที่สุด
ที่สุด ของประเทศไทยโอ้โหนี่เรามาถูกที่ดูผู้จัดการนี่ครับ ใหญ่ไหม ใหญ่ <laughs> ไอ้หนุ่มน้ำมนต์ขวัญใจคนจนคำรณหว่างหวังศรีครับวันนี้มีโอกาสดี ได้มายืนอยู่ที่ แผ่นดินของนครราชสีมาที่อำเภอพิมาย แล้วก็ที่นี่มีโรงงานน้ำตาลพิมาย ซึ่งเขาทำธุรกิจ หีบอ้อย ทำน้ำตาลทำเอทานอลและอีกหลายอย่างที่เป็น แปรรูปออกไปจากอ้อยสร้างเม็ดเงินได้มหาศาลทำให้พี่น้องในเขตย่านนี้นะครับ ทั้งโคราชและจังหวัดใกล้เคียง มีงานทำมีอาชีพ รวมถึงเกษตรกรลูกหลานเขาครอบครัวเขา มาช้านานแต่ว่า ประมาณสักปีที่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ขึ้น ก็มีกลุ่มชาวบ้านรอบโรงงาน กลุ่มหนึ่งนะครับ ก็ มีความไม่พอใจว่าโรงงานแห่งนี้สร้างมลภาวะให้เขาทั้งฝุ่นทั้งน้ำเสียอะไรก็ตามแต่ที่ออกไป ทางกรมควบคุมมลพิษนะครับ ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ครับ
นะฮะท่านอธิบดีก็เดินทางมาดู แล้วก็อยากให้ปรับปรุงแก้ไขทุกอย่างให้มันเบ็ดเสร็จและก็จบสิ้นไป นะครับ เพื่อไม่ให้สิ่งนี้มันเกิดขึ้นกับเป็นพิษภัยในด้านสิ่งแวดล้อมกับชุมชนโดยรอบ ก็ทางโรงงานนะครับเขาก็ถือปฏิบัติ ตามข้อกำหนดที่ภาครัฐได้วางไว้ แล้วเขาก็มีเจ้าหน้าที่เข้ามาติดตามงานเป็นระยะระยะ ก็เชื่อว่า ท่านผอ.สิ่งแวดล้อม ภาค 11 นะ
ครับ
ท่านก็เข้ามาดูแล้ว
ครับ
ทีนี้สิ่งที่เขาท่านมาดูแล้วท่านเห็นความเปลี่ยนแปลงไหมครับ ว่าเขาทำอะไรไปบ้างยังไงครับเชิญนะ
ครับท่านอธิบดีกรมควบคุมมลพิษท่านอรรถพลเจริญจันสานะครับท่านก็ได้สั่งการเอาไว้ว่าประเด็นความเดือดร้อนของประชาชน3ประเด็นนะครับ
ครับ
เป็นเรื่องของฝุ่นละออง2ประเด็นก็คือฝุ่นจากปล่องที่เราเห็นด้านหลังนะครับเป็นประเด็นที่จะต้องแก้ไขโดยเร่งด่วนประเด็นที่2ฝุ่นละอองจากกองกากชานอ้อยซึ่งจะใช้เป็นเชื้อเพลิง
ครับ
ในการ ผลิต ของโรงงานเนี่ย ก็เป็นประเด็นที่ชาวบ้านเดือดร้อนมากที่สุดนะครับและประเด็นที่3ก็คือเรื่องปัญหาน้ำเสียนะครับที่มีการล้นทะลักออกสู่แหล่งน้ำสาธารณะภายนอกนะครับทั้ง3ประเด็นนี้ท่านได้ดำเนินการแก้ไขโดยเร่งด่วนตั้งแต่เมื่อปีที่ผ่านมานะครับ
ครับ
สำหรับการดำเนินงานก็ในเรื่องของน้ำเสียจัดการเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับก็คือ ปิดระบบรั่วไหลนะครับ
ครับ
สูบน้ำกลับเข้าระบบบำบัดน้ำเสีย
ครับ
ให้เข้าการบำบัดให้ถูกต้องอันนี้เราตรวจสอบมาโดยตลอดช่วงฤดูฝนที่ผ่านมาก็ไม่มีการรั่วไหลออกไปข้างนอกโดยใช้ผลทางวิทยาศาสตร์ในการตรวจสอบ ส่วนเรื่องฝุ่นละอองที่ปล่องที่เราเห็นด้านหลังเนี่ยก็มีการปรับปรุงบำรุงรักษาจนกระทั่งผ่านไปนะครับเหลืออีกหนึ่งปล่องที่จะอยู่ระหว่างการจะดำเนินการตรวจสอบนะครับซึ่งมีการปรับปรุงไปแล้วก็คาดว่าจะผ่านเกณฑ์มาตรฐานทั้งหมด
ครับ
แต่สิ่งที่สำคัญที่ประชาชนเดือดร้อนมากที่สุดก็คือ กองกากชานอ้อย ที่อยู่ใกล้กับชุมชน
ครับ
นะครับซึ่งทางโรงงานน้ำตาลพิมายก็ได้ลงทุนนะครับในการก่อสร้าง ตาข่ายเรียกว่าวินเบรกนะครับสูง 27 เมตร เพื่อที่จะป้องกันฝุ่นในทุกรอบด้านของกองกากชานอ้อย ไม่ให้พัดเข้าสู่ชุมชนโดย ส่วนหน้า ทางทิศตะวันออกเนี่ยดำเนินการแล้วเสร็จไปแล้ว 100% เหลือทางทิศตะวันตก ก็อยู่ระหว่างการดำเนินงานไปประมาณ 50% รวมแล้วเรื่องของการแก้ไขปัญหาก็น่าจะเรียบร้อยไปประมาณเกินกว่า 80% แล้วครับ
ครับครับพอใจไหมฮะท่านเห็นเขาทำงานแบบนี้แล้ว
ก็
การแก้ไขเนาะ
ครับ ก็โดยภาพรวมก็เหมือนจะพอใจแต่อยากจะให้ กรณีของโรงงานน้ำตาลพิมายเป็นกรณีบทเรียนนะครับสำหรับโรงงานน้ำตาลอื่นๆซึ่งท่านอธิบดีกรมควบคุมมลพิษท่านมอบหมายให้ทุกสำนักงานสิ่งแวดล้อมภาค
ครับ
ไปตรวจเฝ้าระวังเชิงรุกนะครับในเขตผมนครราชสีมาชัยภูมิบุรีรัมย์สุรินทร์ก็มี8โรง
ครับครับ คือไม่ต้องให้ร้องเรียนมาแล้วลุกไปดูเลย
ไม่ต้องให้ร้องเรียนใช่ครับไปดูว่าความเสี่ยงที่เกิดขึ้นแล้วเอากรณีนี้นะครับไปช่วยเหลือกัน
ครับ อืม
ประกอบกับในเรื่องของดูครอบคลุมไปถึงนโยบายรัฐบาลที่ไม่ให้มีการเผาอ้อย ปีนี้มติคณะรัฐมนตรีก็ ให้โรงงานน้ำตาลรับอ้อยเผาไหม้เนี่ยหรืออ้อยไฟไหม้เนี่ยไม่เกิน 10% จากปีที่แล้ว 20% เหลือปีนี้
อืม ครับ ครับ
10% แล้วปีหน้าจะเหลือ 5% ซึ่งก็จะทำให้เรื่องฝุ่นละออง
อืม
PM 2.5 ที่เป็นปัญหาของภาคอีสานภาคเหนือภาคกลางเนี่ยลดลงไปค่อนข้างมากครับ
ครับ นี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆนะครับที่ทางกรมควบคุมมลพิษ ก็มาช่วยกำกับและก็ดูแลนะครับทำเรื่อง ที่มันอาจจะเป็นพิษเป็นภัยต่อสิ่งแวดล้อม ให้มันกลับดูดีขึ้นนะท่านนะ
ใช่ครับ
ก็หลังจากเกิดเหตุการณ์การตรวจสอบเมื่อปีที่แล้วกับการร้องเรียนเรื่องมลพิษนะครับซีกของโรงงานน้ำตาลพิมายเนี่ย เราได้ทำอะไรไปบ้าง
ครับ
ลองเล่าสิครับ
ครับ ก็จริงๆแล้วก็เป็นตามที่ท่านผอ.ภาค 11เป็นคนรายงานเมื่อกี้นี้นะฮะ
ครับครับ
ก็เป็นไปตามที่รายงาน
ครับ
อันนี้ในเรื่องของการแก้ไขของโรงงานจริงๆแล้วโรงงานพอรู้ว่ามันมีการเกิด ประเด็นแรกคือเรื่องของการน้ำรั่วไหลออกไป
อืม
เราก็ได้มีการ ปิดกั้น
ครับ
แล้วก็นำสูบเอาน้ำเสียมาบำบัดในโรงงานทั้งหมด
อืม
ใช่ฮะเอากลับมาบำบัดในโรงงานทั้งหมดทีนี้ พอบำบัดเสร็จมาแล้วเนี่ยฮะเราได้มีการไปเก็บตัวอย่างของดิน
อ่า
ตะกอนที่อยู่ที่เราสูบออกมาแห้งแล้วเนี่ยฮะ
อ่า
ว่ามันยังมีไอ้พวก มลพิษตกค้างอยู่ในดินหรือเปล่านะฮะมันจะ ทำปัญหาให้กับสิ่งแวดล้อมอีกหรือเปล่าปรากฏว่าผลตรวจออกมาก็เป็นไปตามมาตรฐานคือไม่เป็นมลพิษแล้วครับ
อ่า
ครับ
เรา
ประเด็น
มีการทำของเสียเหล่านี้ให้กลับมาเป็นแก๊สและเป็นเชื้อเพลิงมีไหมฮะถึงขั้นนี้หรือยังโรงงานเรา
ของเรา
เราก็มีโรงไบโอแก๊สด้วยครับไบโอแก๊สด้วยแล้วก็มีโรงเอทานอลด้วยครับ
อ๋อเรามีทำอยู่แล้วนะ
ครับ ทำอยู่แล้วครับผม
แต่มันอาจจะมีบางส่วนที่อาจจะ
ครับ
สูญเสียที่ต้องบำบัด
ครับ
ก่อนทิ้ง
ใช่ครับครับครับ
แต่เราทำอยู่แล้ว
ครับผม
ก็เรียกว่าสิ่งที่มันต้องสูญเสียไปไม่ว่าจะเป็นความร้อน ไม่ว่าจะเป็นพวกแก๊สจากน้ำเสียเนี่ย เรา เรานำกลับมาใช้ได้สักกี่เปอร์เซ็นต์ณขณะนี้ของเสียมาเป็นของดีโดยประมาณ
น่าจะประมาณ 80% แล้วครับ
อ๋อเนาะ
ครับครับผมครับนำกลับมาใช้น่าจะประมาณ
เราใช้
80% แล้วครับ
แทนปล่อยทิ้งไป
ครับครับ
ทำลายมลภาวะ
ครับ
ด้านนอกเนาะ
ครับ
ทีนี้ที่เหลืออีกประมาณสัก 20% หรือ 10% ที่เหลือเนี่ยนะ
ครับ
โรงงานคาดว่าเราจะทำให้ ชุมชนพอใจเราได้อีกประมาณสัก เมื่อไหร่ยังไงประมาณการ ไปครบ 100%
จะเป็นในส่วนของที่เรายังโดนเรื่องร้องเรียนอยู่นะครับโดนเรื่องเรียนอยู่ก็จะเป็นในส่วนของประเด็นเรื่องของฝุ่นจากกองชานกากอ้อย
นะ
จริงๆแล้วเนี่ยหลังจากที่เราได้รับเรื่องร้องเรียนเนี่ยจะมีหน่วยงานราชการทั้งจังหวัดทั้งส่วนกลางเข้ามาตรวจเรานะฮะแล้วก็ให้คำแนะนำเราให้คำแนะนำในเรื่องของการแก้ไขตั้งแต่เบื้องต้นแล้วก็ระยะยาวนะฮะในส่วนของเบื้องต้นเนี่ยเราก็ได้แก้ไขตามที่ราชการแนะนำทั้งหมดนะครับนะฮะและส่วนระยะยาวเนี่ยเรา
ครับ
ในส่วนของฝุ่นตัวกองชานอ้อยอะฮะเราได้ว่าจ้างทางที่ปรึกษาเป็นผู้ชำนาญการนะฮะผู้ชำนาญการว่า มาดูสภาวะความเป็นจริงของเราหน่อยว่ากองเก็บกากอ้อยของเราเนี่ยอยู่ตำแหน่งตรงนี้ความสูงเท่านี้ขนาดของตัว ไอกากอ้อยของเราเนี่ยมันมีกี่ไซส์บ้าง แล้วเขาเอาไปเข้าห้องแลบจำลองฮะ ไปเข้าห้องอุโมงค์ลมจำลองว่า ขนาดฝุ่นเท่านี้ จะโดนลมที่ความเร็วตั้งแต่น้อยไปหามากเนี่ย particle ตัวไหนหรือขนาดฝุ่นตัวไหนที่จะส่งผลกระทบไปให้กับทางชุมชนได้บ้างใกล้เคียงนะฮะ
ครับ
จึงเป็นที่มาของการออกแบบตะข่ายสูง27 เมตรนะฮะตะข่ายสูง27 เมตรอันนี้พอเป็นเรื่องของตะข่ายสูง27 เมตรเนี่ยเราก็กังวลอีกกังวลว่า เรื่องของความแข็งแรงเป็นยังไงนะฮะเราก็เลยต้องให้กับทางวุฒิวิศวกรโยธา
ครับ
นะครับเขาเซ็นรับรองมาให้เราว่าในเรื่องของความแข็งแรงในเรื่องของการรับแรงลมนะฮะมันสามารถ27 เมตรเนี่ยสามารถแข็งแรงรับแรงลมได้จริงๆนะฮะตอนนี้ซึ่งตอนนี้ฮะเรา ทางด้านฝั่งทิศตะวันออกอ่ะหรือติดกับทางบ้านชุมชนบ้านผู้ร้องอะฮะเราเสร็จไปแล้วนะครับตอนนี้ที่ยังเหลืออยู่คือทางด้านในโรงงานคือทางฝั่งทิศตะวันตก นะฮะตอนนี้ณขณะนี้ตอนนี้ได้อยู่ประมาณ 80% แล้วซึ่งเราเชื่อว่า สิ้นเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยจะเสร็จทั้งหมด พอเสร็จทั้งหมดแล้วเนี่ยเราก็เชื่อว่าเราจะป้องกันปัญหาเรื่องฝุ่นละอองนี้ได้ครับ ใช่ครับ
ทีนี้คือจุดเดียวที่เหลืออยู่นะ
ใช่ครับใช่ครับ
ฝุ่นละอองจาก กาก
ใช่ครับ
อ้อยกากชานอ้อยเนี่ยนะ
ใช่ครับ
อ๋อครับ ก็ นี่คือ เรื่องดีๆนะครับนี่คือสิ่งดีๆ ที่มีการประสานความร่วมมือกัน ระหว่างภาครัฐ กับภาคเอกชน นะครับ เพราะเอกชนนี่ก็ สร้างอาชีพสร้างรายได้สร้างเม็ดเงินภาครัฐก็ดูแล มลภาวะที่มันจะเกิดกับพี่น้องประชาชน ทุกอย่างก็น่าจะ happy ending ได้ ภายใน ไม่เกินสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ อันนั้นมาทำอะไร
อันนี้คือเสียงบอกเวลาฮะ
บอกเวลาว่า
บอกเวลาว่าใกล้จะให้พนักงานอีกกะหนึ่งเข้ามาแล้ว
อ๋อ เสียงนี้ไม่ร้องไม่ร้องเฮ้ยเสียงดังร้องไหม
ไม่ครับอันนี้ไม่ อันนี้คือมันตั้งแต่ที่เราตั้งโรงงานมา30 ปีเรา
ชินแล้วชินแล้ว
จะใช้อันนี้ให้เป็นสัญลักษณ์ใช่ฮะ
คนประมาณสักกี่ครัวเรือน70ครัวเรือน
ไม่ใช่จ้ะ11 12ครัวเรือนจ้ะแต่คนน่ะนับละ70
12ครัวเรือน 70 คน
จ้ะ
74 คนนะ
จ้ะที่ได้รับผลกระทบตรงเนี้ย
ช่วยกันเนาะช่วยกัน
ก็คือ สื่อเขาออกช่วยพวกฉันน่ะก็ขอบคุณสื่อน่ะ แล้วก็หน่วยงานราชการที่เขามาน่ะจ้ะเขาก็ช่วยได้ มากเลยจ้ะ จ้ะ
นี่ไงคือคนเห็นเรา
จ้ะ
ไม่ได้ทิ้งเรานะ
จ้ะ
นี่เห็นท่านเห็น สิ่งแวดล้อมเห็นโรงงานเห็น
พี่บัญชานี่ตั้งแต่เริ่มแรกเลยอ่ะ ที่แกเข้ามาช่วยพวกเราเนี่ยจ้ะช่วยชาวบ้านตรงนี้เพราะว่าแกมาเห็นจริงๆว่าชาวบ้านตรงเนี้ยเดือดร้อนจริงๆจ้ะ
ดีใจเป็นหนักหนาเอ้ยพี่บัญชาได้มาช่วยเรา ช่วยขจัดและปัดเป่าและช่วยบรรเทาให้ฝุ่นจางลงชีวิตเราคงดีขึ้นแน่เลย เดี๋ยวนะครับ ก็มาจับไม้จับมือกันแล้ว พี่บัญชาทำได้แน่ นะเดี๋ยวเขาช่วย
ขอบคุณ พี่บัญชาจากหน่วยงานผอ.ค่ะ
นี่คือหน่วยงานสิ่งแวดล้อมของรัฐ
มาช่วยชาวบ้านตลอดจ้ะคือ ขอบคุณจากใจจริงจากชาวบ้านจ้ะถ้าไม่มีผอ.กับพี่บัญชาเนี่ย ก็คงไม่มาถึงจุดนี้เลยจ้ะ ขอบคุณทุกหน่วยงาน
ไม่ทอดทิ้งกันไม่ทอดทิ้งกัน
อธิบดีก็เป็นคนหนึ่งที่ช่วยชาวบ้านมาตลอด
ครับ ไหนดี
มีเสีย
ไหนเสีย
มีดี
อย่างเช่นที่โรงงานน้ำตาลพิมายแห่งนี้นะครับ กำลังทำส่วนที่ ดีให้ดียิ่งขึ้นและทำส่วนที่อาจจะรบกวนมวลชนเนี่ยนะครับให้มันดีขึ้น แม่นบอ
แม่นแล้ว
<laughs> ฉะนั้นยอหออย่าห่วงนะครับ ก็ทุกคนร่วมมือกัน ภาครัฐไม่ได้ทิ้งทอดพวกท่านภาคเอกชนผู้ลงทุนเขาก็ไม่ได้ทิ้งทอดพวกท่านวันนี้เขามา ร่วมมือกันนะครับ เราจะดูแลท้องถิ่นเราจะดูแลชุมชนเราจะดูแลชาวบ้านควบคู่ไปกับการสร้าง เม็ดเงินให้กับเศรษฐกิจของชาตินะ
นะจ๊ะจะบอกให้
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
คำรณมาแล้ว มาแล้วมาแล้วคำรณ